สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะครับผมวันนี้ก็ อยู่กับพี่ใบทองนะครับผมพาพี่ใบทองมาผูกเล่นน้ำนะครับผมมาผูก อ่าเล่นโคลนเนาะในทุ่งนานะครับผมในทุ่งนา ก็มีต้นไม้ใหญ่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนาของคุณยายนะครับผมคุณยาย แต่ไปผูกนาที่อื่นไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวจะมาดูว่าพี่ใบทองนะครับผมจะชอบหรือเปล่า ก็จะให้ วันตอนนี้ก็จะให้เล่นโคลนหน่อยเล่นน้ำหน่อยแต่ว่าตรงนี้ไม่มีอะไรกินนะครับผม อ่าก็จะดูนะครับผม ชอบไหมครับ อ่า นานๆออกมาครั้งหนึ่งนะครับผมให้เล่นเต็มที่เลย อ่า อ่า โอเคนะครับ มีมีช่วงนี้ก็อากาศร้อนๆนะครับผมมาเล่นโคลนผ่อนคลายนะครับผมเพื่อสุขภาพน้องช้างนะครับให้เขาได้ อ่า ก็คือผ่อนคลายตัวเองเนาะนะครับผม เดี๋ยวเขาก็จะเล่นนะครับผมเดี๋ยวเขาจะเล่นเต็มที่เลย เราต้องใส่ปลอกขาไว้นะครับผมปลอกขาไว้ ถ้าว่าไม่ใส่ไว้เนี่ยก็คือเขากระชากโซ่กระชากโซ่นะครับ โซ่จะขาดได้นะครับ นี่เราก็ใส่โซ่ไปสุดเลยนะครับผม ถ้าว่ามาผูกแบบนี้อันตรายนะก็คือแบบ อาจจะ นู่นกินดินอีกแล้ว ถ้ามาผูกอย่างนี้นะ ทุกครั้งเลยนะผมไม่ค่อยอยากจะมาผูกในทุ่งนา เขาชอบกินดินนะครับผมแล้วก็ ถ่ายท้องนะครับผม ก็เลยไม่ค่อยอยากจะมาผูกนะครับ กินดินนี่นะครับเขาก็ กินอีกแล้วนุ่น เดี๋ยวเขาก็ไม่สบายนะครับผมเดี๋ยวเขาก็ไม่สบายถ่ายท้อง จะเป็นแบบนี้จะเป็นแบบนี้ประจำนะครับผมจะเป็นแบบนี้ประจำ เพราะว่าเขาได้กินดินใหม่นะ ก็พรุ่งนี้ก็จะได้เข้าป่านะครับเข้าป่า อิช อิชอิช อ่า เต็มที่เลย มาเสร็จถูต้นไม้ครับ อ่าเล่นเลยครับผมเต็มที่เลยพี่ใบทอง ฝั่งนี้ไม่มี ก็จะหาดินกินก่อนนะสไตล์ของเขานะครับผม สไตล์พี่ใบทองจะหาดินกินก่อน นู่นทองเพิ่มทองม้วนก็อยู่นู่นนะครับ เล่นน้ำโคลนมาด้วยนะครับผม ทองเพิ่มทองม้วน มาอะไร ถอยเว้น นู่นไปเล่นดินนู่นนะ เล่นโคลน <coughs> ก็อยากจะให้พ่อกลับก่อนเนาะนะครับผมเดี๋ยวเขาก็จะได้เล่นเต็มที่นะครับผม เอ้ยอ๋ออยากเล่น เออเออ อ่ะ อืม อืม โอเค เออนี่นะครับผม เราต้องความสุขของเขาด้วยนะครับผมให้เขาเล่นเล่นได้ผ่อนคลายตัวเอง นะครับผมสุขภาพของเขาก็จะได้โตไวๆนะครับ นานๆนะครับผมแม่ๆจะได้เห็นพี่ใบทองเล่นแบบนี้เนาะนะครับ โอเคนะครับผมก็ให้แม่ๆได้ชมพอหอมปากหอมคอนะครับผมเดี๋ยว ผมก็จะเดินทางกลับบ้านเนาะนะครับผมมาทองเพิ่มทองม้วน อ่าทองเพิ่มทองม้วนอยู่นู่นนะครับผมกลับบ้านเรากลับบ้าน พอแล้วพอแล้ว ให้พี่ใบทองเขาอยู่ อ่าที่นี่นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเขาตอนประมาณสี่โมงนะครับผมสี่ห้าโมงเราก็มารับไปอาบน้ำนะครับผม อ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ พูดคุยเข้ามาให้กำลังใจนะครับผม ด้วยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ก็เล่นด้วยเล่นเหมือนพี่ใบทองอุ้ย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  หมูตอนนี้ สวัสดีครับ